เอานะ เพราะว่ากิน มีของดีก็ต้องแบ่งกัน กินแล้วหมานด้วยนะ
เออหมานท่านนี้
เอามา
หมานยังไม่ยำนัว
ครับผม กราบสวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านครับผม เจอกันอีกคลิปนึงนะครับผมกับวันหยุดครับ วันอาทิตย์ที่ 4 ครับ วันนี้ทีมงานมาหาครับ เดี๋ยวจะพาไปหมายใหม่ๆครับ หมายนกห้าวๆครับผม แล้วสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เอาคอปเตอร์มาครับผม จันไม้สวัสดีครับสวัสดีครับผม มานะครับ จันมอสสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ้าเพชรบ้านนาครับผมวันนี้ครับ
เอานกมาฮัด
เอานกมาหัดกันครับ
โอ้ยวันนกฮัดเหรอ
เจแรกบอกเต็มกรงนี้ก็พอครับเนี่ยเฉลยอะ
เต็มกรงนี้ก็พอ
แบ่งกันไปใช้ครับผมทีมงานเดียวกันครับ อาจารย์ทุกท่านติดตามดูครับ จะได้นกไปเลี้ยงกันหรือเปล่าครับวันนี้ครับ จะได้เลี้ยงหรือไม่ได้เลี้ยงก็เอาไว้ก่อนแล้วครับเฉลยอะจะปล่อยหรือจะเลี้ยงว่านอีกทีนึงครับ อาจารย์ทุกท่านครับผม ติดตามครับ เจอเรียกคำครูคำตัวนึงครับ ให้อาจารย์ไม้ไปใส่ ไปแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ ผมเจ้ามานะครับเอาเดี๋ยวให้อาจารย์ไม้เอาลงมาดูตัวครับ ต้นมะม่วง เรียบร้อยครับผม อาจารย์ไม้นำแล้วครับผม 1 แต้มครับ ลายแน่นๆครับนกทุ่งนาครับผม
แต่งดงามเต็มเลย
แจมแจมแจมครับ เอาอาจารย์ไม้ยกโป้หน่อย มานี่ครับผมติดตามครับ เรียบร้อยครับมานะแต้มแรก ถ้านกมันสู้แป๊บเดียวเท่านั้นเนี่ย อาจารย์ ไปไหนกันครับ
โอ้ดีตามมันอย่างไงนะพวกมึงเนี่ย
แจ่มครับ
นกซับ
บ่มีจ้อย แต่ลายสวย
รถกามาบ้านนี้
เอาซอยสูงดีจังเลยครับ
บ่มาต่อนกก็บ่มากันนะอะไรนะ
รอยยิ้มครับ รอยยิ้มของผู้นำ
เซนมอสครับไปแล้วครับ เพชรบรรณาครับของเชนมอส นกฝึกครับ ไม่เหลือครับ จับแล้ว หนึ่งแต้มครับ รอชมครับ บอกอีกหนึ่งครับวันนี้ ยกโป้ยกโป้
เที่ยง 22ครับ ไปแล้วครับ มอดไปแล้วครับผม เที่ยวเนี้ย
นกได้ไก่ เศร้าจริงวะ ใส่โน่นนั่นค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่าน ตอนนี้ก็จะบ่าย 1นะครับผม มาไปกินข้าวกลางวันกันครับแต่นกก็ใส่อยู่ครับผม ต่อนกถ้าเราจะไปตามแต่ตัวไหมตัวเดียวนี่ก็ มันก็ ยังไงอยู่ครับเจอตัวไหนแล้วก็ต่อ เจอตัวไหนแล้วก็เอา เราก็ไม่รู้ครับว่ามันจะมีดีไม่ดีอะ นอกจากจะต่อลงต้นมาเท่านั้นแหละ ถึงจะรู้ เผื่อจะมีหมกทรัพย์ เป็นนกมงคลอะไรเราไม่รู้ครับ วันนี้ดีครับฝนไม่ตกครับตกมา5 วันติดๆเลยครับผม
มันได้
นกจะเข้ารถจะมา
เรียบร้อย
เรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วติดแล้ว
ไปเร็วเร็วเร็ว ดูคักๆก่อนเด้อ
นั่นไง
ติดแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้เขามีแต้มกันหมดแล้วครับผม ไป
ไม่เทนไม่เทน
ลุ้น เรียบร้อยครับผมคอปเตอร์ของเซียนแร่ครับ ดูชัดๆครับ
หมานี่คือเก่า
เรียบร้อยครับผม
เป็นได
เขามีแต้มกันหมดแล้วครับผมโอเคครับ
ใส่ทางเครื่องมิ้มพร้อมไหมอ่ะ
ใช่ตัวสองกุกคู่อ่างปะ
บอสองกุกอ่างเนี่ยเดี๋ยวนั้น ตัวนี้เสียงใหญ่ คนเขามานั่งไล่นกกลับบ้านกลับช่องอย่างที่
โอ้ลายดีทุกตัวเลยครับนกป่าเนี่ย
บัวเต็ม
เปลี่ยนไม้ก็ได้ ลายดี มอดก็ได้ลายดี
เคขนมวะตัวนี้มันอยู่
บ่มีบัวแต้ม
มกซับมกสินมกดากอย่างนี้บ่
สนใจนะครับผมไม่ได้เล่นฟรีครับคอปเตอร์
โอ้โหชั่วโมงนึงเหรอเก็บฟรี
คอปเตอร์1แต้มมานะ1แต้ม เพชรบ้านนา1แต้ม เนี่ย ยกโป้อวด FC หน่อย นี่ ครับผมเรียบร้อยครับ แง่
ดินตาย
ผมมีผ้าคลุมไหม เอาเต็มกรงนี้พอ 4-5 ตัวก็เต็มแล้ว เรากินข้าวกันครับผม เลยขยับไปเรื่อยๆครับ หมานกันหมดแล้วครับผมเหลือจันนุ่มครับยัง
นี่กินก่อน เดี๋ยวตูดเองให้โอ้ ตูดเองแห้งนะ
มามักจะตูดแห้งๆอ่ะ มักตูดยังไงล่ะ
ชอบใหญ่ๆ
เอามาครับอาจารย์ทุกท่าน
มา
กินข้าว
ครับผมส้มตำครับ ย่างไก่ครับ ได้ลุยกันต่อครับผม
ทำไม่ไหนวะ
เดี๋ยวฝนจะมาก่อน เอามานะ เพราะว่ากิน มีของดีก็ต้องแบ่งกัน กินแล้วหมานด้วยนะ
หมานท่านนี้
มา
หมานยังไม่ยำนัว
ครับผมจะได้ลุยกันต่อ สวัสดีครับผมอาจารย์ทุกท่านครับผม ตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าๆแล้วครับ ทีมงานมีแต้มกันหมดแล้วครับวันนี้ คนละแต้มครับ ตอนนี้ก็ตอนบ่ายมาก็แยกกันไปครับผม ผมมากับเซียนมอส ทางนี้ครับ2 คนเส้นแรกอาจารย์ไม้ไปทางนู้นครับ ท้องไร่ท้องนาครับ ผมใส่ไปนู่นครับ ต้นสะเดาครับเสียงเข้ากันอยู่ครับไม่รู้เรียบร้อยหรือยัง เดี๋ยวลองเดินไปดูอยู่ครับอาจารย์ทุกท่าน เข้าร่วมแล้วก็นกป่ามันเงียบไปครับ เจ้าเพชรกำแพงคูอยู่ตัวเดียวครับผม ลองไปดูครับติดหรือเปล่าครับผม เอาดูครับ โอ้เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยครับ ขนร่วงเต็มเลยครับผม เจ้าเพชรกำแพงจัดแต้มแรกครับ เสมอกับทีมงานแล้วครับผมโอ้สุดยอดครับผม เอาลงมาดูตัวครับผม นี่ครับ เรียบร้อยครับผม เจ้าเพชรกำแพงครับ
เหลือครับ แต้มสองครับ มานะครับ แต้มสอง จัดแล้วครับ นี่ครับ มานะครับเสียงใหญ่ จัดแล้วครับ
เรียบร้อยครับผมอาจารย์ทุกท่านครับผม โอ้โหตั้งนานครับ นี่ครับเห็นไม่เศร้านะครับ แฮแต้มสองนะครับผม ครับ มาลุ้นอยู่กลางนาเลยครับ นี่ครับแต้มแรกครับผม ตีกันอยู่ตรงนี้ครับ มาใส่ตรงนี้ครับทางด้านครับ เหยียบจนได้ครับผม ตีเสมอเท่า เส้นแรกครับเส้นไม้นะครับ2แต้มครับ ไปเอาลงกันครับผม เรียบร้อยจนได้ครับผม นู่นครับผม มาลงมาดูตัวครับอาจารย์ทุกท่าน สูงหน่อยครับ สุดเศร้าเลยครับผมเศร้าร้อยเลยครับ จนได้เอาเชือกมัดไว้เลยครับเนี่ย เอาเกลือพันไว้เลยครับ นี่ครับผม เศร้าร้อยเลยครับ เศร้า11 เมตรเต็มครับผมสุดเลยครับ ดินน้ำดิน นี่ครับผม กำแพงจัดแล้วครับ
แต้มที่สองมาแล้วครับ คอปเตอร์ครับ นี่คือ ไหน เข้าออกเข้าออกอยังนัก มันคือเก่า แต้มที่สองครับ คอปเตอร์ครับ อย่าจื้อบัดนี้ มกสินมกขี่มกดากนี่ครับดูดิ บ่แต้มบ่ดากนี่บ่เนี่ย
6 โมงกว่าแล้วครับผม
อยากเอาไหล
ตรงแน่น
ไหนดูสิดูเฉลยเฉลยดิ
ประตูจะเปิดเลย
คอปเตอร์ครับผมนี่ครับผมคงใส่เฉลยอ่ะ2 แต้มครับ ยกปูหน่อยยกปูให้ทีมงานหน่อยนี่
ถ้าเอามาหลายกลัวกรุงมันแน่นนะ
<laughs> ครับผม จันไม้นี่ครับผม2 แต้มครับ มานะครับยังหมานครับผม ยกปู FC หน่อย นี่
เองหูฟังมันแล้วเองไม่ใส่อ่ะ
นี่เป็นของอาจารย์มอสครับผม1 แต้มครับเจ้าเพชรบ้านนาครับเป็นนกฝึกดาวรุ่งอีกตัวนึงครับผม
จะย้ายค่ายแล้ว
อีกแล้ว
<laughs> อาจารย์มอสยกโป้ให้ FC หน่อยนี่ครับผม ค่ะวันนี้น้องๆมาหาครับผมทีมงานครับ
นุ่มรู้
ก็เลยพามาหมายไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่
มีข้างเจ๊ของน้ำ
ผมก็ปล่อยให้ทีมงานนำไปก่อนครับวันนี้ครับ
เราไม่เป็นเสาไฟฟ้า มารอบแรกมันบอกมา
ปล่อยให้ทีมงานนำไปก่อน
ยายไปใส่อีก
ก็เดี๋ยวจะว่า
ยายใส่เสา
ผมเอาเปรียบครับผมก็เลย
เข้า
แต้มตามที่หลังครับ
อะไรมา ถามฟังแล้วคุยสิ
<laughs> เอาวันนี้ก็ขอปิดคลิปเท่านี้ครับผม
ยินเนาะ
ได้พอสนุก กันไปครับ พอได้มีคลิปลงให้ FC ได้ดูครับผม
คุยมวน
วันอาทิตย์
กลัว
ที่ 4 สิงหาครับผม
ว้าวว้าวว้าว
ขอกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้อาจารย์หนุ่มช่องนกเขาใหญ่อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับ
สาบลูกมาขี่ยายมันไม่มา เข้าแล้ว
อาจารย์แรกกับคอปเตอร์ครับ สวัสดีครับ อาจารย์มอสกับเจ้าเพชรบ้านนาครับสวัสดีครับผม อาจารย์ไม้ครับกับมณะสวัสดีครับ
มานะจ๊ะ
ครับผมกดติดตามด้วยนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ